สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายแล้วก็เจอกับ ต้นโทงเทงนะคะ ซึ่งงอกอยู่ข้างๆทางตรงนี้ พอเห็นลูกแล้วก็เออ สวยงามดีนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นนานๆเห็นทีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าข้างทางเดี๋ยวนี้ เขา ไม่ค่อยงอกออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่ แล้วก็ตามบ้านเรือนก็ไม่มีคนนิยมปลูกกันแล้วนะคะ ลูกมันห้อยตุ้งติ้งดีนะคะ เหมือนลูก เหมือนลูกบางทีเขามองแล้วเป็นคล้ายๆรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะสุราษฎร์ธานีเราบางคนเขาก็เรียกกันว่าพุ้งพิงลูกพุ้งพิงค่ะ เพราะมันตุ้งติ้งพุ้งพิงเวลาห้อยแล้วมันน่ารักดีค่ะ นี่ค่ะ ต้นโทงเทงนี้มันมีประโยชน์นะคะ เป็น สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ เวลาสุกนะคะ เด็กๆจะชอบเก็บมากิน เอามากินเล่นกันนะคะ แต่ว่า สำหรับคนที่ เป็นโรคเบาหวานนะคะ บางคนเขาบอกว่า มัน ช่วยได้ในระดับหนึ่ง บางคนก็มาถอนต้นแล้วก็เอาไป ต้มเป็นยากันนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นงอกกันสักเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ มันก็ ยังช่วยในเรื่องของ ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย เชื้อเป็นแผลผุพองอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ต้นมันนะคะ มาตำๆแล้วมาพอกค่ะ เนี่ยค่ะลำต้นตรงนี้นะคะ นี่คือใบ ใบของ ต้นโทงเทงนะคะ ตรงนี้งอกอยู่ต้นเดียวด้วยค่ะ แต่ลูกเยอะนะคะ ดูดูลูกนะคะ มีลูกเยอะค่ะ อันนี้พอสุกหน่อยเดี๋ยวจะมาเก็บกินกันค่ะ เป็นสมุนไพร เป็นผลไม้พื้นบ้านเล็กๆน้อยๆที่ตอนเราเป็นเด็กอ่ะ ชอบเก็บมากินกันค่ะ พอเจอลูกสุกก็จะเอามากินกันค่ะ นี่ค่ะดู ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามดีนะคะ ต้นโทงเทงนี้ค่ะ เห็นไหมคะลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ ลูกจะห้อยสวยๆเรียงเป็นแถวเลยนะคะ มันจะออกลูกมาตามข้อนะคะ ตรงนี้ ที่ข้อ อันนี้เป็นโทงเทงไทยนะคะ โทงเทงฝรั่งนู่น อ่า มันจะมี รสชาติที่ หวานกว่านะคะ ของเรามันจะออก เฝื่อนๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่า อ่า บางคนที่มีปัสสาวะ อ่า ไม่ขัดขัด กระปิบกระปอยอย่างเงี้ย พอนำไปต้มแล้วก็ช่วยในเรื่องของขับปัสสาวะได้ด้วยค่ะ